สวัสดีครับตนุโซลาร์เซลล์ครับผม นะอินเวอร์เตอร์ซันดีผมก็ เคลมที่ศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่งศูนย์ไปสองอาทิตย์แล้วนะจะเข้าอาทิตย์ที่สามนะครับ ติดโค้ดศูนย์หนึ่งนะครับซันดี เกิดจากพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศนะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์มันมีปัญหานะมันอ่านค่าพลาดนะครับ เนาะก็เลยส่งไปที่ศูนย์นะครับเพราะว่ามันยังเหลืออยู่ประมาณสี่เดือนนะเหลือประกันอยู่สี่เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวไฮโวลต์นะครับไฮโวลต์ลองมาติดตั้งดูเล่นๆนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานแบบจริงจังนะ ใช้แค่สำรองนะครับผมเนาะในกรณีที่เอ่ออินเวอร์เตอร์ ตัว switching ผมนะ นะครับมีปัญหาก็เลยเอาตัวนี้มาแทนนะครับผม ตอนนี้คือติดตั้งเสร็จหมดแล้วนะครับ เนาะใช้กับโหลดที่เป็นตู้เย็นตู้เดียวนะครับ เนาะก็ แรงดันจากแผงมาก็สามร้อยกว่าโวลต์นะนะครับ นี่นะครับ แปดแผงนะห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอนุกรมกันมานะครับแปดแผงปึ๊บปึ๊บมาเข้า ตัวบอร์ดผสมไฟก่อนนะครับตัวบอร์ดผสมไฟก่อนนะ นี่ครับ ออกจากบอร์ดผสมไฟก็มาเข้าตัว capa นี่ครับตัวใหญ่นะ ของผมใช้เป็นเอ่อ capa ห้าร้อยโวลต์นะครับผมเนาะ ก็จะหมื่นไมโครฟารัดนะครับ เนาะ แล้วก็ผ่านมายังเบเกอร์นะครับแล้วก็เข้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์สี่กิโลวัตต์นะครับ นะของจีนนะครับ แล้วก็ออกไปที่เบเกอร์นะครับ นี่ครับออกไปที่เบเกอร์แล้วก็เบเกอร์ก็ออกไปที่ ตู้คอน sumer นะครับเอาไปใช้งานนะนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มีแค่โหลดแค่ตู้เย็นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าใช้เครื่องซักผ้านะครับมันจะ คล้ายๆกับวัตต์มันไม่พอนะครับผมมันจะตัดนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดแรงดันมาจากแผงแล้วกันเนาะ แปดแผงนะครับอนุกรมกันมานะ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแปดแผง นี่นะครับได้สามร้อยหกสิบห้า โวลต์นะครับนี่ เวลานี้ก็เป็นเวลาสิบโมงนะครับ สามร้อยหกสิบห้าโวลต์เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับสามร้อยกว่าโวลต์นะสามร้อยหกสิบห้าโวลต์นะครับ ปึ๊บมาก็เข้ามาผ่านตัวนี้นะครับบอร์ดลมไฟก่อนนะ นี่นะครับบอร์ดลมไฟปึ๊บก็ ออกมายังตัว capa นะครับ capa ก็เข้าตัว เอ่อ อินเวอร์เตอร์นะครับผมเนาะเป็น high volt นะครับผมเนาะ นะเดี๋ยวจะวัด แรงดันที่ออกมาเป็นไฟ เอ ซี ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองวัดดูนะว่าไฟ จาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับเวลามันผ่านตัวนี้แล้วมัน ออกจากตัว capa มันจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับ มันมาสามร้อยกว่าโวลต์นะ อ่านี่นะครับสามร้อยหกสิบสามนะ เห็นไหมครับนี่สามร้อยหกสิบสามโวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะวัด แรงดันที่มาจากแผงดูนะ อ่าเรามาเทียบกันนะครับ อ่าได้สามร้อยหกสิบสี่นะครับหกสิบห้านี่นะครับหกสิบสี่ หกสิบห้านะ นี่นะครับ อ่าพอผ่านตัว รวมไฟตัวนี้นะครับบอร์ดรวมไฟเนี่ยโวลต์มันตกนะโวลต์มันตกนะครับ สามร้อยหกสิบสามโวลต์นะครับนี่ สามร้อยหกสิบสามโวลต์นะ นี่นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะนี่นะครับ สามร้อยหกสิบสามโวลต์ จากบอร์ดรวมไฟแล้วนะครับก็มาเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็น high volt นะ มันเป็น เอ ซี นะครับออกเท่าไหร่นะ เอ ซี นี่นะครับออกอยู่สองร้อยกว่าโวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะ นี่นะครับสองร้อยยี่สิบสามโวลต์ เป็น เอ ซี นะครับผมเป็น เอ ซี นะสองร้อยยี่สิบสามโวลต์ครับมาเข้าตู้ ตู้คอน sumer นะครับผมเนาะตอนนี้ก็ ใช้โหลดกับตู้เย็นนะครับใช้โหลดกับตู้เย็นนะเดี๋ยวผมจะลองคล้องดูกระแสดูนะครับว่า ตอนนี้คอมมันคอมของตู้เย็นมันตัดแล้วนะครับ อ่าตอนนี้กินอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับครับ ตอนนี้โหลดนะครับโหลดกินอยู่ คอมมันไม่ทำงานนะครับพอมันผ่าน Chino Timer ตัวนี้แล้ว แรงดันจะได้อยู่สองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับโหลดจะไม่ทำงานนะ ตัว เอ่อตัวนี้นะครับ Chino Timer ตัวนี้นะมันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ เนาะ มันโวลต์มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ โวลต์มันตกนะครับเราควรมีไฟสำรอง backup ไว้ก็คือไฟ เอ ซี นะ นะครับผมไฟ เอ ซี ก็ผมก็เข้าตรงนี้นะครับ นี่ แอล เอ็น นะครับโดยผ่าน Chino Timer ตัวนี้นะครับปึ๊บมานี่นะครับผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ เอ ซี ไฟสำรองนะครับนี่ มานี่แล้วก็ผ่าน timer นะครับแล้วก็เข้านี่นะครับนี่ นะครับบอร์ดรวมไฟมันจะมีอยู่สาม สามช่องนะ พี วี in หนึ่ง พี วี in สอง แล้วก็ แอล เอ็น เข้า ไฟสำหรับสำรองนะตัวนี้นะครับหรือจะมีอีกหนึ่ง string ก็เอามาเข้าตัวนี้ก็ได้นะครับแต่อย่าให้เกินสี่ร้อยโวลต์นะตัวนี้นะครับผมเนาะแต่ของผมนะครับมันมีเสียงแปลกๆนะ เวลาผมเอาเบรกเกอร์ของ เอ ซี ขึ้นนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นดูนะตัวนี้นะครับมันจะมีเสียงแปลกๆนะอ่าเดี๋ยวผมเอาลองเอาขึ้นดูนะครับ นี่ฮะ เสียงมันจี๊ดจี๊ดเนี่ยครับอ่า Geno Timer ทำงานแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงจี๊ดผมกลัวผมก็เลยไม่ได้เอาไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับนี่ครับ มันน่าจะดังมาจากตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นรีเลย์หรือเปล่านะครับนะครับ เสียงมันจี๊ด ในกล้องไม่น่าได้ยินนะ นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้เอาไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ กลัวว่าบอร์ดมันจะมีปัญหานะ แต่ถ้าเอาไฟ เอ ซี ลงเนี่ย บอร์ดมันก็นิ่งๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้มีความร้อนนะ เปิดตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ร้อนอยู่นะ ร้อนร้อน นะครับ ต้องติดพัดลมให้มันด้วยนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ มันมีตัววัด อุณหภูมิอยู่นะ ถ้าเกิดว่าความร้อนมันสูงนะครับ ตัวนี้มันจะตัดนะ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันจะตัดนะครับ เราควรที่จะติดพัดลมให้มันด้วยนะครับ ติดน่าจะติดตรงนี้นะ ติดฝั่งนี้นะให้มันเป่าขึ้นนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับ มันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะ แต่ก็มีอุณหภูมิอยู่นะครับ อุ่นๆนะ นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราใช้ตัวไดโอดห้าขาหรือสี่ขานะครับเนาะ ก็อันนั้นก็เป็นตัวรวมไฟได้นะครับ แล้วก็ลองแล้วก็ เอ่อเอาเข้านี่นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แต่ว่ามีคนอื่นทำ หลายๆช่องเขาก็ทำนะ ใช้ไดโอดสี่ขาห้าขานะครับ เป็นตัว รวมไฟนะนะครับผมเนาะ ก็แทนบอร์ดตัวนี้ได้นะครับ มันไดโอดมันเอาไฟทั้งไฟ เอ ซี ทั้งไฟ ดี ซี เข้าเข้าได้นะครับ เข้าร่วมกันได้ แต่ว่าเวลาออกนะครับ มันจะออกมาเป็นไฟ ดี ซี นะนะครับ โดยผ่านคาปาตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่ มาสาธิตวิธีการ ทำงานของพวกพวกบอร์ดไฮโวลต์นะ นะครับผมตอนนี้คือโหลดคือมีแค่ตู้เย็นอย่างเดียวนะครับเนาะแต่ถ้าใช้กับเครื่องซักผ้านะครับ ใช้กับเครื่องซักผ้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีไฟ เอ ซี สำรองนะครับ เครื่องมันจะตัดนะ Geno Timer มันจะตัดนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะคลิปคลิปที่สองแล้วกันนะ กับเครื่องซักผ้านะครับ กับบอร์ดไฮโวลต์นะครับผมอ่ะ โอเคครับ